ทักทายทุกท่านครับ วันนี้ผม นำรถมาเปลี่ยนจอ Android ครับ รถ GLC สองห้าศูนย์ ดี ครับ ก็ ช่างก็ ทำการ รื้อครับ เพื่อจะเอาของเดิมออก แล้วก็เปลี่ยนจอ Android ใส่เข้าไปแทนครับ ดูขั้นตอนการทำงานของช่างไปก่อนนะครับ รวมถึงจะใส่ลำโพง center นะครับ ตรงคอนโซลด้านหน้าด้วยครับ เป็นของ Audison ครับ รวมถึงตรงเสา A ด้วยนะครับ เสียงแหลม หนึ่งคู่ Audison เช่นกันครับ ตอนนี้ช่างก็รื้อวิทยุซีดี เดิมของ รถออกมานะครับ เช็คสายไฟ ผมไม่แน่ใจว่า เช็คอะไรบ้างนะครับ เปลี่ยนอะไรบ้าง ค่อนข้างจะรื้อเยอะเหมือนกันนะครับ คอนโซลกลางแผงหน้า ช่างก็กำลัง ถอดจอออกมาแล้วนะครับ ช่างบอกว่าแต่ละรุ่นก็จะมีหน้ากากรองรับนะครับ แต่ตัว ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า กับ ดับเบิลยู สองห้าสาม จะใส่แทนกันได้ครับ หลังจากติดตั้งเสร็จก็ลองดูครับ ฟังก์ชันของ วิทยุเปลี่ยนสถานีได้ตามปกตินะครับ หมุนเปลี่ยนตามปกติครับ การเลื่อนสถานี การปรับแอร์โชว์ที่หน้าจอเหมือนเดิมครับ มีเพิ่ม เมนูเข้ามาทางฝั่งขวานะครับ ที่เป็นวงกลม ก็ถ้าเราคลิกตรงศูนย์ศูนย์นะครับ ตรงกลาง เราก็จะเหมือนเข้าไปในจอ Android เหมือนเราเข้าแท็บเล็ตเข้าไปครับ เพื่อจะเข้าไปสู่ ไอคอนต่างๆ แอปต่างๆได้ครับ รับสาย โทรศัพท์ได้นะครับ โชว์เบอร์ปกติ จอ สามร้อยหกสิบ องศาใช้งานได้ตามปกติครับ ชัดเจนครับ เส้นไกด์ยังอยู่ครบ มี Navigator จาก Google ให้เราใช้นะครับ ปุ่มกดต่างๆ กดสั่งใช้งานได้เหมือนเดิมครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร โชว์ อุณหภูมิแอร์ทั้งสองด้านนะครับ พัดลมที่เราสามารถปรับ manual หรือการ auto ได้หมดนะครับ ลองฟัง
ว่า
วิทยุได้ปกติครับ
เธอ จะเป็นตัวแทนสำหรับ
ว่าเปิดโลกละครสร้างสรรค์ โดยคุณครูเชอรี่ ยาน
แค่เวดูไม่ดีแต่ต้องมี His life but that life was too short.
อืมมันเฉยๆแล้วไงคุณหนู
อ๋อปล่อยวาง เรียนกับโรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒาราม ในพระบรมราชินูป ไล่บางทีผมก็อาจจะเกะกะจิ
ถูกประณามว่าเป็นพรรคอะไร หรือถูกกล่าวหาว่าเป็นพรรคที่คอยเสียบ
เมนูเดิมต่างๆใช้ได้หมดนะครับ เดี๋ยวลองเข้าของจอดูครับ ต้องกดไปตรงๆนะครับ นี่ครับก็สามารถ เรียกมาดูได้นะครับ รอบกับ ตัวความเร็วนะครับ ให้ขึ้นหน้าจออย่างนี้ได้ ปรับสีได้ด้วยนะครับ ปรับเปลี่ยนตามใจท่านต้องการเลยครับ มีให้เลือก หลายโทนสีเลยครับ ก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ ก็จริงๆก็จะมี เพลงกับหนังเนี่ยครับ ที่ติดมากันในเครื่องให้เราทดลองนะครับ ผมไม่แน่ใจเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ เหมือนวิทยุก็เลยหมุนเร็วๆ หนังก็ไม่ได้เปิดเสียงครับ เปิดแวบๆ เพื่อ ประมาณนี้ครับ ภาพจริงก็ค่อนข้างชัดนะครับ อันนี้ผมใช้ กล้อง ถ่ายอีกทีนะครับ อาจจะไม่คม ก็มีการตั้งค่าระบบได้นะครับ ยังไม่ค่อยคล่องนะครับ ผมก็ลองเข้าให้ดู นี่ครับ มีโชว์ว่าเราดึงเบรกมือไว้อยู่ ครับ เราเข้าแอปนี่จะมีเพียบเลยนะครับ ซึ่งมันจะ ลิงก์กับ อีเมลเราที่เราล็อกอินนะครับ แอปตัวไหนที่เราสั่งให้ลง มันก็จะมาลงที่นี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปไล่ลบออก นะครับ ใน Google Maps ใช้ได้ปกติครับ ลองกดนำทาง ก็ พาไปได้ทันทีนะครับ แต่ เหมือนกับว่าถ้าเกิดสตาร์ทเครื่องใหม่ๆนี้อาจจะต้องรอสัก สิบ วินาทีหรือหรือ ยี่สิบ วินาทีผมไม่แน่ใจนะครับ ถึงจะใช้งานได้นะครับ ตัว Google Map เหมือนกับว่ามีการรอสัญญาณ จี พี เอส หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ จากดาวเทียม ก็เลยทำให้เวลาคุณขึ้นมาแล้วจะสั่งให้มันหรือหาแผนที่แล้วสั่งให้ไปเนี่ยหาอาจจะหาจุด point ได้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายอ่าเราจะคลิกเริ่มมันจะไม่ไปนะครับ เหมือนมันจะแฮงครับ ต้องรอประมาณสักสิบวินาทีมั้งครับ เพื่อให้จอมันบูตเสถียรครับ ก็ปิดหน้าจอได้นะครับ มันก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ ตอนเปิด เข้าเมนู มีเดีย เข้าไปเซตรถ เข้าไปเปลี่ยนฟังก์ชันอะไรใช้ได้ตามปกติครับ แสดงผลตามปกติเหมือนจอเดิมครับใช้งาน YouTube ได้ทั้งคู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Music หรือ YouTube ปกติครับ สามารถดูวิดีโอได้เลย ลองฟังเพลงกันครับ ฟังเสียงผ่าน YouTube ครับ
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold.
Yeah, let's go. I don't wanna break down. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way even when I'm feeling down. I fight, even when I don't know what is right. I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to shape me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
I'm walking alone, the streets are empty. The only
Thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show. From London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. Heroes tonight, we will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We
And you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of her is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a she's really complicated, but that only makes it better. And it's got me so fixated, and I'm not the type to wait around. I've never hesitated, but she's got me captivated. So the game, I'm gonna play it, yeah. She got a body like a coke thing. She likes to keep the party going.
Well, there's a will, there's a way, kinda beautiful. And every night has its day so magical. And if there's love in this life, there's no obstacle that can't be defeated. For every tyrant, a tear for the vulnerable. In every loss, all the bones of a miracle. For every dreamer, A dream we're unstoppable with something to believe in. Monday left me broken. Tuesday I was through with hoping. Wednesday my empty arms were open. Thursday waiting for love, waiting for love. Thank the stars it's Friday. I'm burning like a fire gone wild on Saturday. Guess I won't be coming to church on Sunday. I'll be waiting for love, waiting for love to come around. We are one of a kind, irreplaceable. How did I get so blind and so cynical? If there's love in this life.
ภาพและเสียงก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้พบกันครับ สวัสดีครับ
Please clear like and subscribe.